ค่ะ แกงส้มไข่เจียวทะเลนะคะ สวัสดีค่ะทุกๆคน วันนี้ได้มาเจอกันกับ Nat อีกแล้วนะคะ
วันนี้เสนอเมนู แกงส้มไข่เจียวชะอม และซีฟู้ดค่ะ เราไปทำกันเลยค่ะ ปลาสุกแล้วนะคะ นัทก็จะเอาปลาแซลมอนออกมานะคะ และก็กระชายนะคะ นัทก็จะเอามาโขลกให้เป็นเนื้อเดียวกันกับปลาแซลมอนนะคะ แล้วก็พริกแกงส้มค่ะ สำหรับนัทแล้วนะคะ นัทก็จะชอบน้ำแกงส้มให้มีเนื้อปลานะคะ เพราะเวลาตักซดนะคะ จะได้กินเนื้อปลาไปด้วยนะคะ นัทชอบแบบนี้ค่ะ เสร็จแล้วนัทก็จะตักพักไว้ใส่ถ้วยนะคะ ต่อไปนัทก็จะใส่ใบมะกรูดนะคะ ลงไปที่น้ำ พอน้ำเดือดแล้วนัทก็จะเอาเครื่องลงไปนะคะ ที่นัทโขลกไว้ นี่ค่ะทุกคน น้ำแกงส้มนัทก็จะมีสีสันแบบนี้นะคะ แล้วก็นัทก็จะเอาน้ำล้างครกเทลงไปนะคะ แล้วก็ปิดฝาหม้อไว้ค่ะ นัทก็จะมาเตรียมเครื่องปรุงนะคะ ก็จะมีเกลือ มีผงนัว แล้วก็มีน้ำตาลนะคะ แล้วก็ผงปรุงรสค่ะ สำหรับนัทแล้วนะคะ นัทก็จะชอบเตรียมเครื่องปรุงแบบนี้นะคะ เพื่อเป็นการไม่มีความผิดพลาดในหม้อนะคะ ส่วนสามีก็มาให้กำลังใจนะคะ ขอบคุณค่ะ พอน้ำเดือดแล้วนะคะ นัทก็จะใส่เครื่องปรุงที่นัทผสมไว้นะคะ ต่อมาค่ะ นี่ค่ะ นัทก็จะมาเตรียมชะอมสดนะคะ แล้วก็ซีฟู้ดค่ะ และนัทก็จะมาเตรียมเด็ดใบชะอมนะคะ และนัทก็จะมาหั่นใบชะอมให้เป็นเล็กๆแบบนี้นะคะ ตอกไข่ไก่ลงไปค่ะ สองฟอง ไข่ไก่ที่ประเทศสวิตเซอร์แลนด์นี้เขาจะเป็นสีขาวนะคะ จะมีสีขาวและสีเนื้อเนาะ มาปรุงกันเลยค่ะ นัทใส่ด้วยน้ำปลาค่ะ ซีอิ๊วขาวค่ะ ซอสปรุงรสค่ะ น้ำตาลค่ะ นัทก็จะเจียวกระเทียมนะคะ เทไข่เจียวลงไปค่ะ นัทก็จะทอดไข่เจียวชะอมแบบหนาๆนะคะ ไข่เจียวของนัทก็สุกดีแล้วนะคะ และนัทก็จะมาวางใส่กับกระดาษทิชชู่ซับมันค่ะ นี่ค่ะทุกคน ทุกคนเห็นไหมคะ ไข่เจียวนัทออกมาเหลืองสวยมากเลย ต่อมานัทซับน้ำมันเสร็จแล้ว นัทก็ทำการหั่นเลยนะคะ นัทจะหั่นเป็นสี่เหลี่ยมนะคะ เบาๆนะคะ เดี๋ยวน้องจะแตกก่อนนะคะ นี่ค่ะทุกคน หั่นเสร็จแล้วค่ะ นี่ค่ะซีฟู้ด นัทก็จะเริ่มทำการลงหม้อเลยนะคะ น้ำก็เดือดแล้วนะคะ น้ำซุปของเรา นัทก็ใส่แครอทลงไป ไข่เจียวชะอมลงไป ซีฟู้ดลงไปค่ะ ทุกคนคะ ดูสิคะ กลิ่นหอมมากเลยค่ะ เสร็จแล้ว นัทก็จะมาตักใส่ถ้วยเลยนะคะ เสร็จแล้วพร้อมทานค่ะ แบบยั่วๆเลยนะคะ มีใครหิวข้าวเหมือนนัทบ้างไหมคะ มาทานข้าวกันค่ะ
นี่ค่ะทุกคน ก็จะเป็นแกงส้มนะคะ แกงส้มที่นัททำนะคะ ก็ผักนะคะ ผักสดจากสวนของเถ้าแก่นัทเองนะคะ นี่ก็จะเป็นน้ำพริกปลาร้า
แล้วเจอกันใหม่กับคลิปหน้านะคะ
บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ